สวัสดีค่ะ คณะกรรมการวิชาการชุดที่สามได้รับมอบหมายให้ทบทวนวรรณกรรม นวัตกรรม และแนวโน้มด้านแพทยศาสตรศึกษา และสาขาวิชาที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนรวบรวมความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ จากผู้ทรงคุณวุฒิและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อจัดทำร่างข้อเสนอแนะ ในการประชุมแพทยศาสตรศึกษาแห่งชาติครั้งที่สิบ มีคณะกรรมการและอนุกรรมการร่วมกันดำเนินการในประเด็นของการพัฒนา professionalism ความเป็นมืออาชีพในการประกอบวิชาชีพเวชกรรม การเสริมสร้างความเข้าใจและเห็นใจผู้อื่น สมรรถนะการปฏิบัติงานในทีมสหสาขาวิชาชีพ และการพัฒนาบรรยากาศการเรียนรู้ที่ก่อให้เกิดสุขภาวะที่ดีสำหรับทุกคน ตามธีมของการจัดทำร่างข้อเสนอแนะ คณะอนุกรรมการแต่ละชุดได้ทบทวนวรรณกรรมในรูปแบบต่างๆ อาทิ Critical Review Scoping Review จะทำแบบสอบถามสถานการณ์และความคิดเห็นจากสถาบันต่างๆ แสวงหาข้อมูลความคิดเห็นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะนักศึกษา อาจารย์ รวมถึงบุคลากรด้านสุขภาพและผู้ป่วย โดยใช้แบบสอบถามและการสัมภาษณ์กลุ่มสรุปข้อเสนอแนะจากการดำเนินการของคณะกรรมการวิชาการชุดที่สาม สถาบันต้องให้ความสำคัญต่อการพัฒนาความเป็นมืออาชีพในวิชาชีพแพทย์ ตามกรอบแนวคิดของคนไทย บนพื้นฐานของการสร้างเสริมแก่นแท้ของแต่ละบุคคล การให้คุณค่าเชิงสังคมและวัฒนธรรม การสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น บนพื้นฐานของความเข้าใจ เห็นอกเห็นใจบทบาทความรับผิดชอบในสหสาขาวิชาชีพ และการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้และปฏิบัติงาน ขอบคุณค่ะ